สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปองคุณจอมแก่นครับ วันนี้ปองคุณจะมารีวิวอะไรครับ
ป่า
ปลาครับ เป็นปลาชุดเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเอาขวางให้เพื่อนๆดู นี่เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ ปองคุณไปซื้อที่ไหนมาครับ ไปซื้อที่ตลาดนัดเชียงรายมา
ไม่
มันมีปลากี่ตัวนี่มีปลาหลายตัวเลย เล่นยังไง
ส้ม
เล่นเป็นไหมครับ
ปิงปิง
อ่า เดี๋ยวลองให้เพื่อนดูนะครับ อ้าว นี่ไงครับ ปองคุณแกะเป็นไหมครับ
เป็น
จัดเลย ไหน แกะให้เพื่อนดูหน่อย
เก้าติดแล้วเนี่ย
ดึงขึ้นเลย มันเป็นเบ็ดของเด็กๆนะครับ ตัวนี้คือไม่อันตรายเพราะว่า เด็กๆเล่นได้ มันเป็นชุดเบ็ด ไหนเอาเบ็ดให้เพื่อนๆดูหน่อย
อืม
ไหน ยืดได้ไหม ลองยืดเบ็ดให้หน่อยหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ มาขวางตรงนี้นะ
อืม
มาขวางตรงนี้
อ๋อ นั่นคือเบ็ดไง มันจะกินปลาไง เด็กๆต้องดึงดึงสายตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับ ไหนมันกินยังไง มันกินมันกินปลายังไงเอาให้ดูหน่อย
ตอนที่มันเดิน
อ๋อต้องหมุนหมุนเข้าสิหมุนหมุนหมุน มันเป็นแม่เหล็ก อ๋อ เป็นแม่เหล็ก อ๋อ ลองเด็กๆลองยกขึ้น ยกเบ็ดขึ้นเลย
มันไม่ได้ต้องลองนี้
อ๋อ เดี๋ยวคุณพ่อทำให้นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ครับผม แกะเสร็จแล้ว เด็กๆดึงเบ็ดขึ้นยังไงครับ ค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุด อ่า ทีนี้ถึงเวลาหมุนเข้า หมุนสายเบ็ดเข้า นี่เดี๋ยวคุณพ่อดึงให้ ตรงนี้ ดึงตรงนี้ครับ นี่ เด็กๆดึงตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาสุดเลย ตึ๊ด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  นี่มันจะแข็งแล้ว อ่ะเป็นถึงเวลาตกปลา
เวลาหมุนขึ้นก็หมุนดู
ตกปลายังไงครับ ลองเอาตัวนั้นไปดูดกับปลา ไหน ตุดตกยังไงทีนี้
นะ เอาดูนี่
อ๋อ มันเป็นแม่เหล็ก ตัวไหนที่เป็นแม่เหล็ก อ้าว เด็กๆต้องถือเบ็ดก่อน ปลากินหรือยัง
กินแล้ว
โอ้โห หมุนเลยครับ ทีนี้ก็หมุนนะครับ
ค่อยๆ
หมุนค่อยๆ นี่ปลาสีอะไรครับเด็กๆ
สีส้ม
ภาษาอังกฤษเรียกว่าสี
อ๋อเล่น
ออเรนจ์ครับผม เอาเก็บไว้ก่อนนะปลาเก็บไว้ เอาเอาที่เอาตัวไหนต่อ เอาตัวไหนต่อ ตัวสีอะไรดี
สี นี้ก็ได้
สีนั้น สีอะไรครับ
สีเยลโล่
สีอะไรนะครับ ดังๆ
สีเยลโล่
สี yellow อ่า yellow คือสี
เหลือง
สีเหลืองครับเพื่อนๆ ไหนหมุนได้ไหมครับ ไหนเดี๋ยวคุณพ่อช่วยทำนะครับ yellow คือสีเหลือง อ่าไหน ปองคุณจอมแก่นตกปลาให้เพื่อนดูเลย ไม่ต้องยกอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวคุณพ่อจะสอนทำอย่างนี้นะครับเวลาจะตกปลา ปล่อยมือปล่อยลงปล่อยมือไม่ได้เอาวางข้างล่างเลยเอาวางข้างล่างเลย เด็กๆเอาวางข้างล่างนะครับเอาปลาวางข้างล่างเลยเอาวางเลยเดี๋ยวคุณพ่อจะตกให้ดู นี่ครับเวลาจะตกเราก็ ตึ๊บ ติดไหม ปล่อยมือ นี่ไง ตกปลาอย่างนี้เลยอ่าเด็กๆโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย เนี่ยเวลาตกเนี่ยต้องทำอย่างนี้ครับอย่าให้สายเบ็ดไปพันข้างบนนะครับนี่ดูตรงดูข้างบนด้วยนี่ครับนี่ไงอ่า หมุนเลยครับ อืม
ปลาได้มา
ได้ปลาเสร็จก็เอาปลาไปเก็บไว้นะครับ เอาปลาไปเก็บไว้ตรงกับปลาสีส้มเลย เก็บปลาไว้ ได้ปลาเยอะเลยดึงออกอ่าทีนี้มีปลาสีอะไรครับ
อ่าน สี สีนี้ก็ได้เหลือง
สีอะไร
สีเหลือง
สีกรีนมีไหม
นี่มีสองสี
อ่า อ่าตกปลาสีกรีนให้คุณพ่อดูหน่อยครับ ตกปลาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับอ่า เดี๋ยวก็ดูดเลย ดูด ตุ๊บอ่าปลากินเบ็ดแล้วอุ้ยกินเบ็ดได้ยัง
ยังเลย
กินเบ็ดได้ยัง เอาสีไหนก็ได้ ให้มันกินเลยมันอย่าเพิ่งปล่อยคันเบ็ดแอบถือคันเบ็ดไว้ อุ้ยไม่ต้องเสียบปากหรอก <laughs> เอา กินได้ยัง
แล้ว
กินเสร็จแล้วเอาปลาออกมาข้างนอกก่อน <laughs> ไหน ไหนทำยังไงต่อ ไหนมันติดตรงนี้ นี่ไง ทีนี้ทีนี้หมุนอย่างนี้แหละไม่ต้องไม่ต้องไปถือถืออย่างนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อถือให้ดูไม่ต้องเอามือไปเอามือไปปล่อยปล่อยมือเลยครับนี่นะเด็กๆทำอย่างนี้นะครับเวลามีเบ็ด
แกะไข่ช็อกโกแลต
เห็นแล้วก็ตกตรงนี้เลย ตึ๊บตรงนี้มันก็จะติดมาเลยเห็นไหมครับ
แกะไข่ช็อกโกแลตหรือยัง
อ่ะตอนนี้ทำอะไรครับ อ๋อปองคุณจะมารีวิวไข่ต่อไข่อะไรครับ
ไข่ช็อกโกแลต
ให้เพื่อนๆดูหน่อยใกล้ๆนี่ แต่ตรงนี้เราจะไม่กินนะครับเพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะฟันผุเข้าใจไหมครับแต่ว่าแกะให้เพื่อนๆดูได้ ไหนดูหน่อยสิ แกะได้ไหม
ไม่ได้
อ่าถ้างั้นก็ไม่ต้องเป็นไร อ่ะสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
น้องปองคุณจอมแก่น
น้องสาวคนจำแกง
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย